โดยเฉพาะปัญหาหนึ่งที่เข้ามาก็คือปัญหาเรื่องของยาเสพติด สังคมชุมชน มียาเสพติดแทบทุกสังคม สิ่งที่จะต้านได้ตรงหนึ่งก็คือความร่วมมือทั้งคุณครูผู้ปกครอง ผู้นำชุมชนตลอดทั้งผู้นำทางด้านศาสนาในทุกภาคส่วนต้องเข้าช่วยกันในเรื่องนี้ จากที่รายงานก็ทำให้ทราบว่าของเราก็มีปัญหาด้านยาเสพติด เราจะต้องแก้ปัญหาโดยเราต้องใช้คุณธรรม คุณธรรมก็คือธรรมะ ธรรมะที่เป็นคุณ เป็นประโยชน์ ต่อจากคุณธรรมแล้วต้องมันมันมีอยู่ในใจนะคุณธรรม คุณธรรมต้องมีอยู่ในใจ ถ้าใครไม่มีอยู่ในใจแล้วคนนั้นก็จะไม่เจริญงอกงาม ไม่ทำให้วัฒนธรรม ไม่ทำให้ประเพณีได้เป็นสิ่งที่ดีงาม สังคมก็ไม่ดีงามด้วย ถ้าคนใดมีคุณธรรมแล้ว อยู่ในใจแล้ว อย่าให้มันอยู่ในใจของตัวเองตลอด ต้องนำออกมาใช้ โดยที่เราเรียกว่าจริยธรรม ผู้ที่จะสมบูรณ์เป็นคนได้ จะต้องมีทั้งคุณธรรม และจริยธรรม ยกตัวอย่างเช่น ความกตัญญูรู้คุณ เป็นคุณธรรม ความรักพ่อรักแม่เป็นคุณธรรม ใครรักพ่อรักแม่บ้างครับ ทุกคนรัก รักปู่ย่าเอามือลง รักปู่ย่าตายาย รักทุกคน ลุงป้าน้าอา รักทุกคนเอามือลง ถ้ารักเราเรียกว่าคุณธรรม ใครกตัญญูต่อพ่อแม่บ้างครับ ยกมือครับ กตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ครับ เราเรียกว่าคุณธรรมเอามือลง แต่ถามว่าเมื่อกตัญญูแล้วจะทำอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น พ่อแม่ให้ตังมาโรงเรียนหรือนักเรียนจะมาโรงเรียน มีใครไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้ปู่ย่าตายายบ้างครับ เอาการไหว้เราเรียกว่าจริยธรรม เมื่อรักแล้วต้องแสดงออกเอามือลงครับเอามือลง เมื่อรักแล้วต้อง